เอ๊ะ ฮัลโหล ฮัลโหล เสียงเกมเอฟเฟกต์ดังมากแม่จะบ้า
จุกไม่ได้
กูถาม จำมึงอยู่ว่า
มาครับเป็ดตกปลา 22อันเอง
นั่งอยู่ตรงเนี่ย ไม่มีเหลือไปเลย
10 อันว่ะทีละ10อันว่ะโอเค
โอเคค่ะ โอเค พี่อยู่ไหนน่ะ อ๋อ โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี
เออฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
ครับพี่พี่จะไปตกปลาไหม
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะเชอรี่อยู่ไหน
อยู่ อยู่ที่ตกปลา
อ๋อโอเคไปโอเคเจอกัน
ที่ตกปลา โอเคโอเค
อะไรนะ
จะไปตกปลาไหมครับ
นี่ใครเอ่ย
เอ้า ไม่พี่ผมแค่อยากได้คนเกาะไปด้วยเฉยๆผมไม่มีเรือไป
เราก็จะเกาะคุณไปเหมือนกัน
อ้าวงั้นเราไปหาเกาะคนอื่นกันดีกว่า
จุ๊บ
ไป นั่นน่ะคนด้านหลังนั่นน่ะ ดีไหม
คนไหนคนไหนขอไปคาบเหยื่อก่อนได้ปะ
อืม ได้พี่ชิวๆไม่คิดอะไร
ชิวๆไม่คิดอะไรคืออะไร ชิวๆไม่คิดอะไรคืออะไรคะน้องพี่คิดนะคะจบ จบปะ
นี่เราต้องเชื่อมั่นเว้ยสิพันติด
น้องไม่คิดแต่พี่คิดจบ ตกปลาอยู่อย่างปะคือวันๆไม่ทำอะไรเลยมั้งเนี่ย ตกแต่ปลาปะ ตกกันแต่ปลาปะ วันนี้เสียงเกมดังจัง เธอไปหาคนเกาะกัน
จริงครับจริงครับเดี๋ยวแป๊บนึงเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งก่อนเล็งเล็งก่อนคนไหนพี่เลือกได้ยังคนไหน
คุณเป็นมิตรหรือเปล่าคะเนี่ย
อันนี้ก็
ทำตัวแปลกๆนะคะ
อืมไม่หรอก ก็เป็นมิตรที่แสนดี
ต้องไป ต้องไปที่ท่าเรือต้องไปที่ท่าเรือ
เฮ้ย
นี่ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชื่ออกไก่ครับ
อกไก่ต้องมีคนหมักปะ
อ่าคนหักสิ
ตัวครับเนี่ย
ฮะ
ครับไปกี่ตัว
อกหักต้องมีคนใหม่อะไรเขาเป็นมุกแบบนี้
เอาไงงั้นน่ะ
120ค่ะ
มันสู้มือนะ
แต่ตอนเนี้ยค้างอยู่
เออเดี๋ยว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 นั่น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 
ค้างอยู่ที่ 70อ่ะ50ไปแล้วแล้ว70เนี่ยค้างอยู่
ต้องไปเกิดต้องไปเกิด
เดี๋ยวแป๊บนึง
ฮัลโหลครับพี่ชาย ฮัลโหลครับ
พี่ไปด้วยได้ไหมหรือเขาเก็บเขาจะไอ้นี่เรือ
ไม่รู้อ่ะ พี่คิดว่าไง
เขาบีบแต่เรียก
เขาปิดอ่ะ
เอ๊ะหรือว่าเขาจะแต่งเรือเพราะนั้นมันแต่งเรือปะใช่ปะ
น่าจะ ที่ร้านอะไรมันอยู่บนเกยตื้นนี่เต็มหมดเลยเนี่ยเราขี่ไปได้ปะ
ไม่ได้มันเอาลงมาไม่ได้แล้วอะ
นั่นอ่ะมันยังอยู่บนบกอยู่เลยตรงนั้นอ่ะ
เขาล็อกหรือเปล่า
อยากรู้ไหมพี่ เฮ้ยพี่เดี๋ยวก่อนกลับมา
ลองดู อ้าว
จบ
ทำไมเขาเป็นอย่างนี้อ่ะ ไม่มีน้ำใจไอ้
จริง
บ้านป่าเมืองเถื่อน
โอ้โห
<laughs> สวัสดีคุณโบทสวัสดีคุณโบทด้วยนะ
แล้วพี่ไปหาคนต่อไปกัน
คุณอกไก่รอด้วย
นี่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 
เลิศปะเจอยายอกไก่
พี่พี่ พี่ลองพูดพี่ลองพูดเอา
จะ เขาน่าจะมาเก็บ
อืม
เดี๋ยวก่อนนี่
นี่
เธอมีใครไปเกาะไหมอ่ะไปด้วยคนได้ปะ มีใครจะไปตกปลาไหมอะเรากับน้องชายไม่มีเรือ
อืมได้ครับ
มีตังค์ไหม
เดี๋ยวพาไปครับ
มีตังค์ไหมพี่ชาย
อ๋อได้ครับเท่าไหร่อ่ะ
อกไก่อุ้มเราหน่อย
เออผมมี 700
อ่าได้พี่ เท่าไหร่อ่ะ
ผม
ฮะ
ขาดอีกประมาณ1,300
ปกติไงขี่หลังอะไรนั่นน่ะอุ้มปกติ
อ๋อ อ๋อโอเคพี่
จะอุ้มศพเหรอทุบนะ
ไม่ได้อุ้ม
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวรอ ครับยืนรอแป๊บหนึ่ง
ได้ค่ะ
ครับผมไม่รีบครับ
ครับ
เป็นไงเป็นไงเป็นไงฮ่าฮ่าฮ่า
<laughs>
แกเราเหมือนแบบพี่น้องมิจฉาชีพปะ
ไม่เหมือนโอ้โห
เหมือนสุดๆเลยแหละตอนเนี้ย
เหมือนตรงไหน
ถูกตรง
ใช่เหรอไม่น่าใช่นะ
ใช่ แต่อย่าให้พี่เขาได้ยินนะ
อืมจริงเดี๋ยวเขาแบบพอไล่เราลงเรือเรียบร้อยเลย
ถูก
เราจะไม่มีที่ไป
แกว่าถ้าเกาะอย่างนี้แล้วฉันเป็นลมเพราะหิวข้าวมันจะตกปะไม่ตกหรอกตกปะ
ตกแหละไม่รู้อะไม่แน่ใจ
ไว้
ฮะ ใครลอยขึ้นไปอะ
ไปกับผมก่อน
อุ๊ยท่าไม่สวยเลยท่าไม่สวยเลยอุ้มไม่
โล
อ้าว
เอาใหม่
พี่สองคนครับไปกับผมคนหนึ่งก็ได้
ดีมากไอ้น้องชาย
เขียนเลยครับพี่
แล้วพี่คนนั้นเขาเมื่อไหร่จะมาเนี่ย
นะครับ
นั่นแหละ
อ่ะเขาเดินหนุนเขาเดินปะ
นั่นแหละเขาจะมาเฮ้ยเขาอยู่นู้นนั่นนั่น
โอเค <laughs>
ไอ้ดอกอ๋อมันบั๊กเหรอ
ฮะ
ดอกบล็อกบั๊กเหรอ
ไม่รู้อ่ะเธอเคยไปเล่น Dropbox ด้วยเหรอ
โอ้เพิ่งเล่นวันนี้ครั้งแรก แพ้ไม้ หมัดแรกเปิดไปก็ฟรีแล้วพี่
ถึงว่าหน้าเธอช้ำ
มันกระตุกพอดีโอ้โห
ๆจริงหน้ามันม่วงๆอ่ะ
มันม่วงเหรอ
ใช่ โดนคอยต่อยมาละสิ
มันช้ามากเวลาเปิ ดเซฟเปิด
ไม่ไม่ไม่ต่อยพี่ไม้อันเท่าเนี่ยกระแทกหน้าผมทีหลับเลยอะ
<laughs> เอ๊ะว่าแต่คุณคนนั้นนี่ไง
ว่าอะไรนะ
นี่ไงคุณคนนั้นน่ะข้างหลังคุณอ่ะ
อ่า
อ่าใช่พี่คนนี้
เนี่ยนะ โอเค เราไม่รีบเรารอเรารอได้
ใช่
ครับรอแป๊บหนึ่งครับ
ครับผมไม่รีบครับ
อืม <laughs> เกลียดเสียงหัวเราะอ่ะ
<laughs> คุณโอ้โห
เกลียดเสียงหัวเราะอ่ะ
เฮ้ยเกลียดทำไม นี่น้องพี่เลยนะ
ก็แกมันแย่งความรักไปไงอะฉันก็เกลียดสิ อุ้ยเขายืนทำอะไรอะเอางี้แต่ตรงนั้นมันมีอะไรให้ทำ
เออไม่รู้สิเขายืนชมเสานี่มั้ง
ยืน เออเขายืนอะไรอะ
เขาน่าจะถูกใจแหละเสาต้นนั้นอาจจะมีเพชร
บ้าปะ
ไอ้เพชรชมพูติดอยู่
เผลอๆอะเขาว่าลวงเราไปฆ่ากันนะ
ไม่เป็นไรพี่เรามีสอง
โอเครู้เรื่องโอ้ มาแล้วมาแล้ว
สองดีกว่าหนึ่ง แต่ว่าดีอยู่ในแผน
อืม เอ๊ะ
เออ
ฮะ ยังไงนะ
เออเอ๊ะ
ยังไงนะ
เอ๊ะ ถ้าเขาขับออกไปเลยก็
เขามีเรือเขาเองปะน่ะ
ไม่รู้
นี่ไงนี่ไงไปเลยไปเลยไปเลย เดินไปเลยเดินไปเลย อันนี้อันนี้ไปด้วยได้ไหมอ่ะ
ครับขึ้นมาเลยครับ
เออ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยครับขึ้นมา
เฮ้ยว่ายน้ำลำบาก โอ้โห
อุ๊ย
ตายละ นั่งไม่ได้อีกสองที่นี้ คนใหญ่เกิน
กด F กด F นะครับนั่งได้ครับนั่งค่ะนั่งได้
มันนั่งไม่ได้อะพี่
ได้ไหมกด F
กดจนนิ้วยังหงิกแล้วครับพี่มันนั่งไม่ได้จริงๆเฮ้ยเจนะครับ
โอ้ยนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้
อ่า มันต้องอุ้มกันไหม
เอ๊ะ
อ่ะอุ้มก็ได้ครับ
แล้วเราอ่ะ
พี่อุ้มพี่ผมหน่อยได้ไหมพี่สาว
เดี๋ยว แป๊บเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวรู้กัน เหมือนจะบักเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคแล้วมันมีสี่ที่นั่งทำไมวะทำไมมันนั่งไม่ได้
นั่นแหละพี่
เออนั่นสิ
ซื้อไม่ปรึกษาก็เงี้ยแหละ
ปรึกษาใครทนายเหรอ
อืม
เอ๊ะ
ก็ปกติซื้อก็นั่งมาคนเดียวเธอ
เฮ้ยแล้วมัน story เกินป้ามีอีหนองอกไก่มา เป็นผู้เริ่มเดินทาง น้องอกไก่ก็น่ารักดีนะมันกวนดี
แล้วไปเกาะทีขนมหมดสามห่อเธอกว่าจะถึงอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮะ เอโตเอ๊ะ นั่นนี่โกเละ
แต่แล้วเราจะเอาเรือขึ้นยังไงเนี่ย พี่เขากำลังช่วยชน ช่วยหน่อยค่ะช่วยชนหน่อยค่ะ เจ๊งหนาวไหม
พี่ เออ โอ้โอ้โอ้
ระวังเรือระวังเรือระวังเรือครับ
เดี๋ยวไปพาใหม่ครับ
คือ
ไปพาวใหม่ก็ได้นะคะง่ายกว่า
ผมว่า มีวิธีหนึ่ง เราไม่ต้องอุ้มกันเรา แค่กดนั่ง มันไม่ดีดมาก แต่เราเกาะเรือเข้าไปได้ไหม
ได้ได้ได้เดี๋ยวให้เขาพาไปพาวก็ได้
ครับพี่ พี่ว่างไหมครับพี่ว่างไหม
มานั่งได้นะ
อันนี้พี่เต็มหรือยังครับ เฮ้ยนั่งได้เหรอ ขึ้นมาพี่ขึ้นมา เอา วางก่อนพี่วางก่อนวางก่อนเถอะ
ไม่เธอต้องปล่อยก่อนอย่าอุ้ม มันโดดไม่ได้
จมไหมน่ะ
อุ้ยเอ้า
จมไหมน่ะ
เอาแล้วพี่ผมมือ พี่ผมมือเอ้าชิบหายละ เฮ้ยอันนี้แย่มาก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  Holy shit นั่นไงกูว่าแล้ว เอ้าศพหาย What the
หลายสอบเลย
ผม
เธอ
ศพมันบั๊กอะพี่
เธอ เธอตายเหรอหรือว่าอะไรเนี่ย
เอ้าอันนี้ตายจริงนะเนี่ย ศพโอ้ยโอ้โห พี่ศพมันบั๊กอะ ศพบั๊กอะ ตายละแอดมิน มีใครเห็นศพพี่ผมไหม โอ้โห
เจอยังครับอยู่ท้ายเรือ
โอเคพี่ติดมือละไป
โอเคครับขึ้นมาขึ้นมา
เอา ขึ้นไงล่ะเนี่ย ทุขอยขึ้นได้
พี่โด่งกับท่าเรือเหรอ
ครับครับไปกับท่าเรือเดี๋ยวไป
พี่นั่งเต็มรับไปเลยครับ
ไม่หล่นใช่ไหมพี่
เฮ้ยระวังหล่นนะ
ไม่หล่นพี่นั่งอยู่ ถ้าหล่นก็ค่อยว่ากันอีกแบบนึง อย่าลอยเยอะนะพี่ อันนี้เราเอาเขาไปส่งลงมาหรือว่าให้เขากดเคสอะพี่
ไปส่งครับไปส่ง
โอเคได้
ไปกับผมก็ได้
รถพี่แรงปะล่ะ
รถไม่ครับ
แล้วผมไม่ค่อยแรงอะแต่ก็ขี่ได้อยู่ ได้ถึงไวอยู่แหละ ขอบคุณครับ
ครับผมครับ
ครับ
โหพี่เอ้ยจบกันพี่มิตรของเรา มันจบแบบนี้เลยเหรออันนี้แย่มากเลยนะพี่ การที่พี่ ทำแบบนี้พี่รู้ไหมว่าพี่จะจมน้ำตายอีกรอบหนึ่งถ้าพี่ทำอีกรอบ <laughs> โอโอเคโอ้ ไอ รถอีเวนต์ป่ะพี่
ซื้อครับซื้อไม่ใช่อีเวนต์ครับ
อ๋อ
เราไม่มีเรือเลยเหรอ
ไม่มีพี่
ครับเดี๋ยวไปโรงพยาบาลมาเดี๋ยวผมซื้อให้หลักหนึ่ง
ทั้งพี่ทั้งน้องเลย คือตังค์มันก็มีซื้อแหละพี่แต่มันแบบ มันอยากจะเก็บไว้เยอะกว่านี้พี่
เราอยากได้แบบดีๆเลยใช่ปะ
ใช่ อันนี้แบบผมว่าแบบผมจะรอแบบพี่ผมได้เรือ80 โลแล้วผมถึงจะได้เรือลำนั้นอะไอ้ลำที่นั่งด้วยกันเมื่อกี้ที่นั่งด้านหลังไม่ได้อะ
แก แล้วมันพูดแบบ เป็นเรื่องเป็นราวเลยปะคือฉันเพิ่งมา
เพราะว่าแบบผมควักเงินก้อนแรกในการ support พี่เขาโดยการให้พี่เขาซื้อเรือลำนั้นก็คือใช้ด้วยกันอะ
เป็นเรื่องเป็นราวเลยปะ
แต่คือตอนนั้นผมแบบหมกมุ่นอยู่กับแร่ไง
เป็นเรื่องเป็นราวนะอีเนี่ย
ก็เลยแบบ ไม่ได้ไปตกปลาเลยเพิ่งมาตกปลาเมื่อวาน
เลิศนะมันเลิศนะ มันเลิศนะยายคนเนี้ยน้องชายฉันคนเนี้ยที่เพิ่งเจอกันเมื่อ ไม่กี่นาทีที่ผ่านมา มันเล่าเป็นเรื่องเลยนะทุกคนมันเลิศนะ
หมออย่าเพิ่งออกกันนะครับ เลยนะครับหมออย่าเพิ่งออกเวร เคสกำลังไปหา
มันเลิศนะยายอกไก่อะฉันต้องขอ contact ไปละมันเล่น story น่าจะสนุก คือฉัน AFK มาแล้วเกิดอะไรขึ้น
หมอครับหมอครับ หมอครับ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 
พี่แฟรงค์ฝากดูชื่อก่อนนะ
ใครครับเนี่ย ญาติดูชื่อก่อนนะครับ มิจิ
ได้ปะคะ
ขออนุญาตคนดูคนนี้นะ
ครับผม
4,000ค่ะ
ใช่ไหมคนนี้อะคนสีเตา
ใช่ใช่พี่ใช่
อืม เดี๋ยวขอชมคนนี้ก่อน เดี๋ยวมาชุบแล้วปรับเลยกัน
ไม่ยัง
เอ้า ไก่ไปไหนอะ
Hard to breathe, but that's alright. Hush.
ฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหม พี่มูล
แฟนพี่อยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ยเกิดอะไรอ่ะเกิดอะไรอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้วางศพปุ๊บตกแมปเลยครับ
ไม่
It's hard to breathe, but that's alright. Hush.
ไหม
ฮัลโหลฮัลโหลพี่มูนว่า
อยู่ไหนอะ
อยู่โรงพยาบาล
ไปทำอะไรอะ
มันตุยอ่ะไม่รู้ว่า AFK ก็ตุยไปเลยอ่ะงง
อ๋อ ไป
คือจังหวะเมื่อกี้คือเขาแบบ
ตัดไม้มาใช่ไหม
มีเรือมาจอดรอแล้วคือกำลังจะไปแล้วแต่พี่แบบเขาปล่อยพี่เพื่อที่จะขึ้นไปใช่ไหมแต่ทีนี้แบบพี่เหม่ออยู่ไงเรียบร้อยเลย
หรือไม่ใช่ มาเกาะไหมเนี่ย
เดี๋ยวไปเกาะเดี๋ยวไปเกาะ
โอเค
เฮ้ยอกไก่แป๊บนึงนะ
ครับผม
แล้วคืออะไรเรา โอ๊ยจะบ้า
โอ้ย นายตัวเต้นเหลวมาก
อะไรนะ
หืม
อะไร
นายตัวเต้นเหลวมาก ไม่มีอะไรหรอกพี่ผมพูดไปงั้นแหละ
จะบ้า
อย่าใส่ใจเลย โอ้
ขอเบอร์ได้เปล่า
หุยขอเบอร์เลยเหรอพี่
ใช่
อืม
ก็ดูเล่นสนุกดีอะ
แต่งั้น ได้พี่
ไหน
ให้ไงเนี่ย 4399049เป็นไงเลขโคตรสวยจำไว้นะพี่เบอร์นี้ โอ้ยตกใจ
เสียงดังปะ
ครับพี่ขี้หูผมเด้งเลยอะ
ใช่ปะเนี่ย แก
ขี้หู
แกรู้ปะว่ามันเบาเสียงยังไงพี่ก็ตกใจเหมือนกันว่ะ
ไม่รู้พี่แต่ขี้หูผมเต้นเลยอะ ไปพี่ไปขึ้นรถดีกว่า นั่นแหละคันนู้น
โอ้ย
สวัสดีครับ
ตรงไหนอะ
จบกันพี่แผนเรา
จะบ้าปะ น้องอกไก่
เออเรือคว่ำอ่ะ
โอ้โห
เพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาล ตายเกือบยกตายเกือบยกเรือเลยอะ
คุณครับเดี๋ยว
ครับผม
ตามผมมานี่ครับ
เออ ลำแสนอะลำแสนหนึ่งอะ
ยังไงนะครับ
ตามผมมานี่ครับเดี๋ยวผม
สีดำๆอะ
ได้ครับ
ซื้อเรือให้
เออ
โอ้โห ให้พี่ผู้หญิงดีกว่าไหมเดี๋ยวผมเกาะพี่เขาดีกว่า
เนี่ยเพิ่งกลับมาจากโรงพยาบาลกำ ลังจะออกไป เราเต็มยังอะ
พี่เขาจะซื้อเรือให้พี่อ่ะ
หืม เฮ้ยซื้อให้น้องชายดีกว่า
โอเคกำลังจะออกไป
ซื้อให้เธอนั่นแหละเธอ
เฮ้ยเอาพี่ดีกว่าพี่มิตรกว่าผมอีก
เอาไปเถอะ เธอเอาไปเถอะ
อืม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 ไปพี่ไปเร็วเร็วเร็วเขาจะซื้อให้
อารมณ์ไหน
เดี๋ยวเขาจะซื้อให้พี่อืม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 
ไหนขอเสียงหัวเราะ
เธอว่าไงนะเธอเอาใหม่เอาใหม่
ขอเสียงหัวเราะใหม่อ้าว
มันซื้อเรือซ้ำได้ปะ
เธอ ซื้อเรือซ้ำได้ไหม มันไม่ได้ดิ
อืม
เธอทำไมไม่โอนตังค์ให้น้องแล้วให้น้องเป็นคนซื้อล่ะ
พี่เขา พี่เขาจะซื้อเรือให้
มันจะได้เป็นชื่อน้อง
มันต้องโยนกุญแจมั้ง
เดี๋ยวเขาจะซื้อให้พี่
มัน ใช่เดี๋ยวมันต้องโยนกุญแจอีกนะถ้าสมมติว่าเราเป็นคนซื้ออะ
เอาเงินให้พี่สาวผมเลยนะครับ
ทำก็ทำไมไม่ให้น้องชายล่ะ จะได้มี คนละคันไง
น้องชายไม่ค่อยได้มาบ่อยครับ
จะไปเหมืองอีกแล้วเหรอ
ไม่พี่
น้องชายไปเหมืองสุดๆอ่ะ
พี่อันนั้นมันเมื่อก่อน
ลอง ลองลองั
ตอนนี้ก็ห นมาตกปลาพี่ลองไป
ลอง
เบิก
ลองไปเบิกดูหน่อยครับ
ฮะ
ไปเบิกพี่ไปเบิก ไปไปไปความเป็นมิตรของเราอืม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 
อันไหนอันไหนอันนี้เหรอ
นี่นี่นี่ อืม
แกมันโหลดอยู่อ่ะ
มีป่ะ
มันหมุนหมุนอ่ะ
มีป่ะพี่มีป่ะ
มันขึ้นนะแต่มันต้องไปพาว
มาเดี๋ยวผมไปส่งไป เฮ้ยแต่เรือพามันก็อยู่นี่นี่หว่า
เออไปพาวเรือใหม่เลย
นี่ไงพาว
มันไม่พาวไม่ได้แฮะ
เอ้ามีตังค์ปะเนี่ยพี่
อุ๊ยอย่ามาดูถูกนะ
เอ้ย
มีนะ เดี๋ยวดูกุญแจแป๊บ
โอ้โห
RWM 288ก็ถูกนี่
ต้องไปพาว เรือนะครับ
ก็ถูกนะ
อืม
หรือว่าเรือเขายังไม่โดนลบปะ หรือว่ามันพาวใหม่ได้เลย
ไม่แน่ใจว่ะ
ไม่แน่ใจอ่ะ
ถามปะไปถามปะ ถ้าถามสองคนเมื่อกี้ก็เขาไปแล้วนะ
อ่ะ
เฮ้ยยังอยู่เหรอ
พี่อ๋อพี่ปะ